ครับนานานี่ก็ออกมาหาซื้อปืนยิงปลาครับผม หลังจากไปตกปลามาหลายคลิปครับ ประสบความบ่สำเร็จปานใดครับ ปลามันก็มาขึ้นหลายครับขึ้นอยู่ข้างฝั่งครับปลาบ่กินเบ็ดผมก็เลยสิเปลี่ยน รูปแบบการหากินใหม่ครับผมมาซื้อปืนยิงปลาครับไปยิง อ่านี่ก็มาซื้อปืนอยู่อำเภอลาดหลุมแก้วครับร้านไหนก็ครับ
ของเฟียสตี๋อุบลน่ะ
อ่าโอเคครับอยู่อยู่ตรงไหนครับเนาะ
ระแหง
อยู่ระแหงอยู่ช่วงไอ้ คลองหลักไอ้คลองพระอุดมครับผม
คลองพระอุดม
นี่ครับปืนยิงปลาของทางประเทศก็โอเคอยู่ครับนะ ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองยิงมั้งครับ บ่เคยยิงจักเทื่อจะมาทดลองมั้งครับนานามื้อนี้ ครับนานามาลองมึงครับ
โอเคครับผม
บ่เคยจับปืนจักเทื่อ มาลองจับปืนยิงปลาเบิ่งของสร้างเพิ่น ว่าสิแม่นบ่ ครั้งแรกครับ เอ้อถือบ่น้อเนี่ย ยิงขวดน้ำครับนานาลองเบิ่งครับ
ข้ามหลังไปนิดนึง
โอ้ยบ่ไกลเลย มือใหม่ครับมือใหม่ เดี๋ยวไปหัดยิงเล่นๆอยู่บ้าน เรื่อยๆครับ ลองว่างก็ ลองหัดยิงปลาเบิ่ง ครับนี่เพิ่นก็มาสอนวิธีพันเชือกครับนานา นี่เทคนิคของช่างเพิ่น
เอามือลูดลูดลูดมานำ ลูดมานำพัน พันแบบบ่ให้มันทับกันนะครับ
อ๋อ
แล้วลูกดอกมันจะออกไปอย่างดีเลย
อ๋อ
ลูกดอกจะไม่ขาด
ครับผม
ครับ แล้วก็ดึงปึ๊บ
โอ้ออกมาสวยงามครับ
ครับ หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้ ถ้าคนคล่องคล่องหน่อยก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ดึงปึ๊บ หมุนหมุนหมุน ก็ดึง แล้วก็ใส่ดอก ปึ๊บ
อ๋อต้องสอดใส่หม้องนี้แม่นบ่
ใส่นี่ครับ
โอเคล็อก
ยู่ ดันไป ให้มันดัง ให้มีเสียง
โอเค
ถือว่าล็อกแล้ว เข้า บีบไว้ แล้วก็หมุนหมุน ให้เชือกมันตึงนิดหน่อย
อ่าโอเคครับ
เวลาขึ้นลำก็ ขึ้นลำค้ำค้ำนี่ไว้ ก็ดึง พร้อมยิงครับ
โอ้โอเคครับ
จะขึ้น safe ก็ดันตัวนี้ขึ้นปึ๊บ
ดันตัวใดก็ครับขึ้นเสียบ
ครับ ดันตัวนี้ครับขึ้น safe
อ่าต้นคันเลื่อนขึ้นแล้วมันจะ
ถ้าปีนต้นไม้เราก็ดันตัวนี้ขึ้น ปึ๊บมันจะ
อ๋อมันจะมันจะกดกดบ่ได้กด
safe มันจะกดไม่ลั่น
อ๋อโอเคครับ คันเอาลงปึ๊บจั่งสิกดลั่น
ถ้าเรา กดปุ๊บถึงจะกดลั่น
อ่าโอเคครับผม
ครับ
วันนี้ก็เป็นเทคนิคครับของช่างเพิ่นครับนั่นน่ะผมก็ ถ่ายไว้เวลา อั่น เวลาไปยิงผมก็สิจำจากช่างผู้นี้แหละครับผม <laughs> ให้ช่างเพิ่นสอนก่อนนะครับน้า
ครับผม ครับเฟซตี๋อุบล
คันคันบ่ คันสอนบ่สอนนี่ผมไปบ่เป็นคือกันครับ
ครับ
เดี๋ยวมันสิพลาด โอเคครับน้าน้ามีหยังเพิ่มอีกบ่ครับเนี่ย จุดตัวใดที่บกพร่องบ่
ครับใส่
ที่ว่าแว่นกันแสงบ่
แว่นตัดแสงครับ
อ๋อ นี่ครับต้องมีแว่นกันแสงอย่างหนึ่งครับน้าน้า
ครับ ของเฟซตี๋อุบลนะครับ เฟซ
อ๋อ ของหยังเกาะครับ
เฟซตี๋อุบล
อ๋อ ชื่อเฟซ เฟซบุ๊ก เฟซตี๋อุบลเด้อครับน้าน้า
ไกปืนยิงปลา
ไกปืนยิงปลามีครบชุดเลยครับผม ทั้งปืนทั้งอุปกรณ์ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีหมดทุกแบบครับบ่ว่าจะเป็นยางบ่ว่าจะเป็นเซฟบ่ว่าจะเป็นไอ้ไกกล่องแม่นบ่ครับ มีหมด
ครับผม ไกกองปีกค้างคาว ราง
อืม
มีหมด ครับผม
ปืนก็ออกรูปแบบมาสวยงามครับน้าน้า แว่นตานี่ราคาหลายปานใดครับน่ะ
แว่นตานี่ขายอยู่ห้าร้อยครับ
อ๋อ
รวมส่ง
อ๋อ พร้อมส่ง
ครับผม ด้าม
นี่ครับ อุปกรณ์เฮ็ดปืนของช่างเพิ่นมีครบทุกรูปแบบครับน้าน้า
นี่แหละครับ
นี่แหล้วช่างเพิ่นประกอบไว้พอดี
ครับ
ผมก็เลยเป็นของผมไปเลย ผมซื้อเอาเลยบัดนี้ <laughs> ทันมาทันจังหวะเพิ่นประกอบพอดีครับน้าน้า
ครับ
ตัวนี้ของหยังแบบ
นี่เวลาตัวนี้ทรงมือสอดครับเป็นทรงมือสอด
เครื่องมือสอด อ๋อ
ครับ ทรงมือสอด
อืม ต่างกันจั่งใดจาก ไอ้ด้ามจับคอครับ ต่างกันจั่งใดครับ
อ่าตัวนี้ราคาอยู่สามพันครับ ตัวนี้อยู่สามพันสามร้อย
อ๋อ สามพันสามร้อย
ครับผม
ราคาก็โอเคอยู่ครับ
ครับ ถ้าติด
ตัวนี้ด้ามไม้หยังเกาะ
เป็นด้ามไม้สักครับ
ด้ามไม้สัก
ถ้าเป็น ถ้าติดโรลเลอร์ลูกปืนก็บวกขึ้นสี่ร้อยครับ บวกขึ้นสี่ร้อยเป็นโรลเลอร์ลูกปืนเลย
อืม
ก็ใส่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ทั้งสองฝั่ง
อ๋อ ใส่โรลเลอร์ลูกปืนนำ
ครับ เหมือนตัวนี้ใส่โรลเลอร์ลูกปืนเขาเรียก เหมือนกระบอกนี้
อ๋อ ตัวนี้สำเร็จรูปแล้ว
สำเร็จรูปโรลเลอร์ลูกปืน
อืม ใส่โรลเลอร์ลูกปืน
ครับ
เขาใส่เพื่อหยังเกาะโรลเลอร์ลูกปืนนี่ เพื่อ
ใส่เพื่อให้ยางมันแข็งขึ้น
อ๋อ ให้ยางมันแข็งขึ้น
ครับ
ให้ยางมันตึงขึ้น
ยางความยาวเท่าเดิม แต่ใส่โรลเลอร์มันจะทดยาง มันจะทดยางให้ยางมันแข็งขึ้น
อ๋อ
ครับราง
อา
เป็นรางเหลี่ยม
มีหลายแบบแม่นบ่ครับอยู่นี่นั่นน่ะ
หลายแบบ หลายสีอโนไดสีเรียบร้อย
มี มีสี สีดำ สีดำ สีสแตนเลสเด้เนาะ
ครับ
ชุดไกครับ
มีรางเหลี่ยมรางกลม รางกลม กัดลดน้ำหนัก ตัวนี้กัดลดน้ำหนัก
อืม
ถ้าเป็นตัวหนาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวหนา ตัวนี้มันจะหนา ตัวหนา ตัวกลมหนา ครับ ถ้าเอาเฉพาะรางสั่งเฉพาะรางก็ราคาอยู่เก้าร้อยเก้าสิบครับ
อ๋อ
เฟสตี๋อุบลไกปืนยิงปลา หรือว่าจะเป็นรางเหลี่ยม ก็จะทำไว้หลายสีมีสีดำมีสีน้ำตาล แล้วก็สี เงิน ครับ รางเหลี่ยมกัดลดน้ำหนัก ตัวนี้จะกัดลดน้ำหนัก แล้วก็ลดน้ำหนักปลายด้วย จะเป็นลายสวยๆเลย
อืมไล่ผ่านอยู่ครับโอ้
จะเป็นลายปีกก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ นี่เป็นขาจับท่อ ติดขาจับท่อเรียบร้อย ใส่ไกตัวใหม่ครับไกตัวนี้ไกตัวใหม่
อ๋อไก่ตัวใหม่
ไกตัวใหม่ขาไกจะเป็นแบบนี้ไกตัวใหม่ ไกเซฟเซฟนก
อ๋อไก่ซิมนก
ครับเซฟนกตัวใหม่ นี่ครับเวลาขึ้น safe ก็ขึ้นนี้ เวลาปลด safe ก็กดลง ยิงก็คือจะเป็นตัวนี้เลยได้ครบชุด มีลูกดอกแถมมีลูกดอกมีสาย พี อี ร้อยปอนด์ มียางมัดหนึ่งคู่ปีกค้างคาวราง แล้วก็ด้ามปืนพร้อมยิงเลยครับซื้อไปยิงได้
รับ
ลูกดอกก็แถมอยู่สามลูก
สามลูก
ครับ
ราคา
ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่สามพันครับ
อืม
ถ้าเป็นทรงมือสอดก็ราคาอยู่ที่สามพันสามร้อย นี่จะเป็นรางกลม นี่รางกลม
อ๋อเป็นรางกลม
รางกลมนะ รางตัวไหนใส่
นี่ครับรางกลมครับนะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบไว้นะครับ
ลองเทสให้นาดูก่อน
ครับจะเป็นอย่างนี้
นี่ครับนานา ออกมาดูแบบนี้
ใส่ปีกค้างคาวก็จะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไก่ตัวนี้ไก่ตัวใหม่ครับ
ไปตัวใหม่ โอ้ออกมาสวยงามดีจ้ะ
ครับ มี safe safe นก
อืม
ถ้าไก่ตัวเก่าจะเป็นขาไก่จะเป็นแบบนี้คือขาไก่ตัวเก่า ขาไก่ตัวใหม่
อ๋อต่างกันนี่ ครับต่างกันขาไก่ครับ
ขาไก่จะต่างกันนิดหน่อยครับ ไกจะเป็นตัวนี้ครับไก
ใกล้ไหมบ่
ตัวนี้ตัวเก่า
ตัวนี้ตัวเก่า
ขาไกตัวเก่า ไก safe นก
อืม
ขึ้น safe กด safe ลงจะเป็นตัวนี้ครับยึดน็อตบน
โอเคครับ
ใส่ลูกดอกก็ใส่ง่ายครับใส่ง่ายกดง่าย ใส่ง่ายครับ กดลั่นง่าย ถ้าไม่กดก็คือไม่ลั่น ตัวนี้ใส่ง่าย ถ้าขึ้น safe ไว้ก็กดไม่ลั่น ถ้าปลด safe กดลั่น ครับตัวนี้ ไกดำน้ำก็มีครับไกปืนดำน้ำ ไกปืนดำน้ำก็มีจะ อยู่ในนี้ ถ้าแบบฝังราง safe ก็จะเป็นตัวนี้ครับฝังราง safe ตัวใหม่ขาไกจะเป็นแบบนี้ครับ ฝังราง safe ตัวนี้ตัวใหม่ ตัว สี่ร้อยห้าสิบ
ตัวใหม่
ครับของเฟซตี๋อุบลนะครับตัวนี้สอบถามได้ หรือจะเอาเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ครับตี๋อุบลครับ นี่ตัวใหม่ นี้ฝังราง ฝังราง safe นะครับ ตัวสแตนเลสนะครับตัวเหล็กเราก็มีนะครับ ตัวเหล็กก็เป็นตัวนี้ตัวละสามร้อยครับตัวนี้
อืมตัวนี้เป็นตัวเล็ก
safe นกฝังราง safe นก ตัวสามร้อย
สแตนเลสแล้วก็รางเหล็ก
นี่ปีกค้างคาวสแตนเลสแล้วก็ปีเนียม ไกเหล็กเราก็มีนะครับราคาย่อมเยา ตัวนี้ตัวละสามร้อยครับไก safe ไกเหล็ก safe นก ตัวละสามร้อยสั่งได้เลยครับพร้อมส่ง รูปทรงจะเหมือนกัน เป็นไกเหล็กแล้วก็ไกสแตนเลส ตัวนี้คือไม่มี safe ครับฝังราง
ไม่มีเซฟฝังราง
ไม่มี safe สแตนเลสตัวละสามร้อยห้าสิบครับตัวนี้ มีให้เลือกหลายแบบ เนาะ
ตัวนี้อิหยังตัวเนี้ย
อันนี้ ไกดำน้ำแขนเกี่ยว safe ครับตัวนี้ขึ้น safe กดไม่ลั่น
อืม
ถ้าขึ้น safe จะกดไม่ลั่น ถ้าปลด safe คือดันไปข้างหน้าจะกดลั่น
ทำไมดิ
นี่แขนเกี่ยวเชือก
อ๋
นี่ครับ นี่ขึ้น safe กดไม่ลั่น ถ้าปลด safe ดันไปข้างหน้าปุ๊บกดลั่น แขนเกี่ยวก็จะหลุด
อ๋อ
ครับ ตัวนี้เป็นไกยิงหนู
นี่
ไกเหล็กไกยิงหนู ตัวนี้จะหนาอยู่ใส่ลูกดอกได้หกถึงสิบมิล
สิ่งที่ต้องการ
ไกยิงหนูครับตัวนี้ ขายาวหกเซนนะครับ หกเซนคือวัดจากหลังไกมาหาขาไกนะครับหกเซนตัวนี้ไกยิงหนู ใส่ลูกดอกไม้ได้ครับ หกถึงสิบเซนนะครับไกเหล็ก
ใส่ลูกดอกไม้ก็ได้
ไกเหล็กตัวละสามร้อยบาท
อืม
ครับผม
โอเคครับน้านี่ผมก็ มาสำรวจเบิ่งร้านอุปกรณ์ยิงปลาครับผม ผมก็สั่งไปกระบอกหนึ่งครับน้าน้า ถ้าน้าถ้าน้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ช่างตี๋อุบลนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผม เอโอเคครับผม ช่างตี๋อุบลครับผม
บ๊ายบาย
โอเคครับผม โอเคครับน้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ